ว้าว พวกเธอคิดว่ามีอะไรข้างในอะ เดี๋ยวเราก็รู้กัน โอ้ หมากฝรั่ง เยี่ยมมากเลย มาเป็นบันไดเลย ฉันรักหมากฝรั่งที่สุดเลย อืม ฉันว่าฉันก็ไม่แย่เหมือนกันนะ โอ้มีแค่เดียวเองเหรอ โอเค
Oh, man!
โอ้โห ว้าว มาเป็นหอคอยหมากฝรั่งสูงเลย ใช่ซูซี่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เธอโชคไม่ดีนะ งั้นเธอเริ่มก่อนเลย ก็ตามนั้นเลย โอเค งั้นเอากระดาษหมากฝรั่งออกก่อนนะ หมากฝรั่งเข้าปากแล้ว ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้เกือบแล้ว โอ้โทษทีนะเคท โอมเธอยิงเข้ามาในคิ้วฉันพอดีเลย ไม่ตลกนะ ฉันต้องเอามันออกเดี๋ยวนี้ อ๋อง่ายกว่าที่คิด อะไรเนี่ย นั่นคิ้วฉันนี่ โอ้ยเร็วเข้าเร็วเข้า ไม่ได้ผล อย่าหัวเราะฉันสิสาวๆ ฉันไม่มีคิ้วไม่ได้นะ โอ้ยครั้งนี้ได้ผลนะ หยุดหัวเราะแล้วก็กินได้สักทีสิ
Okay.
ง่ายมาก แค่ขยับมือเล็กน้อย กระดาษห่อก็ออกไป และตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว อืมหมากฝรั่งอร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันจะปลดลูกโป่งยักษ์ออกมา ฉันคิดว่าฉันมีแผนแล้วล่ะ และบุ้ม ฮ่าฮ่าแคนดี้เธอมีหนวดด้วย นี่ไม่ตลกเลยนะ ดูสิหมากฝรั่งติดหน้าฉันเต็มเลย
P U.
เดี๋ยวฉันจะเก็บมาเคี้ยวใหม่กันได้ ไม่ได้สูญเสียรสชาติสักหน่อย อร่อยอยู่ดีเลย
Come on!
ถึงตาเธอแล้วล่ะเคท เออก็ได้ เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วฉันจะเป่ามันทิ้ง โอ้ ดีมาก ว้าว ปอดเธอแข็งแรงมาก โอ้ใช่ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเคี้ยวมะฝรั่งแล้วก็เป่าแล้ว ดูนะสาวๆ เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันจะผูกเชือกไว้ แล้วก็มัดมันกับเก้าอี้ละ แบบนี้เลย
What?
เอิมเธอกำลังทำอะไรนะ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ อีกลูกนะ แล้วก็อีกลูก ดูสิมีลูกโป่งกี่ลูกแล้ว อะไรนะ เอ๊ะฉันกำลังลอยขึ้นไปบนฟ้าอ้ายช่วยด้วย แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ มันเป็นความผิดของเธอเองนะ ไปกันเถอะ เย้ โดนัท ฉันรักมันที่สุดเลย แล้วของฉันล่ะ ยูฮูฉันก็ได้โดนัทเหมือนกัน เคลือบด้วยรสโปรดของฉันเลยนะเนี่ย เยี่ยม ว้าวฉันโชคดีจังเลยภูเขาเป็นโดนัทเลยทั้งหมดนี่สำหรับฉัน หยุดจ้องได้แล้วลองของตัวเองแล้วสิ เออมีไอเดียแล้วล่ะ นี่คือแว่นตาของฉันเองล่ะ เป็นไงเข้ากับฉันมาก จะลองแสดงให้เธอดูว่าความสง่างามของฉันเป็นยังไง ผ้าเช็ดปาก ช้อนแล้วก็ส้อม และหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับชิมด้วยนะ มาลองกันเลย เอาล่ะ รสชาติล้ำลึกอร่อยเหาะมาก สาวๆหยุดหัวเราะนะ ฉันแค่รู้เยอะเกี่ยวกับการชิมนะ แต่ก็ได้เวลาเปลี่ยนชุดแล้วล่ะ ตาเธอแล้วล่ะเคท
Hey!
ฉันสินะ
Okay.
ใช่ฉันพร้อมแล้ว อร่อยจังเลย อืมอร่อยเกินคาดจริงๆดีจะต้องเลียนิ้วเลยนะเนี่ย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ใส่โดนัทลงไปทุกนิ้วเลย มาลองกัน โอ้ใช่นั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการฉันรักโดนัทที่สุดเลย
Oh, come on!
ว้าวชิ้นสุดท้ายนี่ดีที่สุดเลยนะเนี่ย โอ้ขอบคุณนะตอนนี้ตาเธอแล้วแคนดี้ อืมฉันจะกินให้หมดยังไงเนี่ย ใช่แล้วความคิดดีๆเอาโดนัทมาสร้างเป็นหอคอยไงล่ะ ฉันจะวางซ้อนกันทีละชิ้น โอ้ใช่มันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ดูสิสาวๆมันสูงขนาดไหนกัน โอ้ดูเหมือนมันจะงอนเงนนั่นเนี่ย ใจเย็นๆสิอย่าพึ่งเออ
Oh, man!
นี่เธอยังมีชีวิตอยู่ไหม เธอถูกโจมตีหนักเลย โอ้โดนัท อร่อยจังเลย อ่ะมันตลกมากเลยใช่ไหม แล้วครั้งนี้คืออะไรนะ อะไรนะนั่นพริกเหรอโอ้ไม่ไม่ไม่ แล้วฉันล่ะ พริกต้องหลายเม็ดเลยอะ
Oh, man!
อะไรนะ ภูเขาทั้งโลกเลย สาวๆฉันรู้สึกเหมือนจะไม่สบาย โอ๊ย งั้นซูซี่เริ่มก่อนเลยละกัน โอ้เอาเถอะมาลองกันเถอะ โอ้ยรู้สึกว่าจะเผ็ดมากเลย มันเผ็ดเกินไปแล้ว โอ้ไม่นะ เคทฉันขอน้ำด่วนเลย แล้วเข้าช่วยฉันด้วย ได้ได้ได้
Forget it.
ขอบคุณนะ เร็วเข้า แคนดี้ถึงตาเธอแล้ว โอ้สาวๆรู้ไหมฉันไม่อยากกินเลยอะ
Oh, come on! Oh, no!
แต่ฉันต้องทำใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ดีกว่าถ้ากินมันทั้งหมดพร้อมกันเลยละกัน ฉันจะกินให้หมดครั้งเดียวเลย โอ๊ยนี่มันแย่มากฉันจะพ่นไฟแล้ว
Uh-oh!
โอ้ไม่นะ ช่วยฉันด้วย
Bingo!
เราต้องช่วยแคนดี้แล้วล่ะดีนะที่ฉันมีถังดับเพลิงด้วย รอก่อนนะ แบบนี้แหละอีกนิดเดียว เธอเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม ฉันเต็มไปด้วยโฟมเลยแต่ก็ขอบคุณนะ ไม่เป็นปัญหา
Oh, man!
ไม่เหมือนพริกภูเขาลูกนี้ โอเคเคสต้องรวบรวมสติ เธอทำได้มันก็แค่พริก อะไรจะเกิดขึ้นล่ะโอ้ไม่นะนี่มันไม่ใช่แค่พริก
What?
อ๋ออะไรกันเนี่ยฉันอยู่ในอวกาศเหรอที่นี่อยู่ไหน สวยจังเลยนั่นเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันกำลังตกลงสู่พื้นแล้ว ทุกอย่างโอเคไหม แล้วก็เรามีอะไรในนี้นะ อะไรนะไข่ดิบเหรอไม่จริง ฉันได้แค่ไข่ใบเดียว โอ้ฉันได้เป็นกองภูเขาเลยทำยังไงดีเริ่มเลยซูซี่ โอเคแค่นึกถึงไข่ก็ขยะแขยงแล้วโอเคฮึบเอาไว้ฉันแค่ตอกมาใส่ปาก อ๋อเธอทำจริงๆด้วย เออน่าสยดสยองที่สุดเลยจะลบรสชาตินี้ได้ยังไงหยุดหัวเราะนะแล้วเข้าเคส โอ้ บางทีปิ๊งไอเดียแล้วตอนนี้ฉันสับมันได้ท่าคาราเต้ของฉัน โอ้ยะ พร้อมแล้วสับให้หมดเลย
Cool!
ใช่แล้วสาวๆแต่นั่นยังไม่หมดนะฉันต้องการหลอดด้วยล่ะ และตอนนี้ฉันจะดื่มมันอย่างรวดเร็ว ลุยเลย อ๋อน่าสยดสยองนะ เป็นไปไม่ได้ที่จะดื่มมัน ไข่พวกนั้นมาดูกันเถอะ ตาเธอแล้วแคนดี้ ฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ
Okay.
อาจจะด้วยอันนี้ก็ได้ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะเพราะมันกระหน่ำลงมาที่ฉันฉันเต็มไปด้วยไข่งอกๆพวกนี้ แถมไข่แดงไหลเข้าไปในปากฉันด้วย โอ้อย่าหัวเราะสิสาวๆ ขอให้ฉันโชคดีบ้างนะ อะไรนะมันฝรั่งเล็กขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ส่วนฉันได้เต็มกระป๋องเลยและรสชาติดีกว่าด้วย แล้วเธอมาอะไรน่ะซูซี่ โอ้ว้าว มันฝรั่งทอดเยอะมากนั่นสำหรับฉันแล้วนะเนี่ย อ่ะซูซี่โชคร้ายจริงๆด้วย แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ปิ๊งไอเดียแล้ว ดรซูซานอยู่กับเธอแล้วล่ะ ได้เวลาสำรวจตัวอย่างของเราแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นมันฝรั่งทอดธรรมดานะ จำเป็นต้องมีการชิมด้วย
Cool!
โอ้ไม่เลวเลย แต่น่าเสียดายที่มันเล็กมาก
Oh, man!
ไม่ตลกเลยนะ เอาเลยเคทมาดูของเธอกันเถอะ ง่ายมาก สวัสดีขนม
What?
เออมันเปิดไม่ออกอะไม่ มันแน่นมาก เปิดสิเจ้ากระป๋องโง่ อะไรกันเนี่ย ไม่ตลกเลยนะ อะไรกัน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีความคิดแล้ว ฉันตัดมันเดี๋ยวนี้เลย ดูสิ ฉันมีเลื่อย ระวังด้วย อ๋ออย่างนี้เลย เรียบร้อย และตอนนี้ดูให้ดีนะ เอาล่ะ มาเลยหนึ่ง สอง สาม ฉันรับได้หมดเลยล่ะพวกเธอชอบมันไหมฉันรู้ เจ๋งใช่ไหมล่ะ โอ๊ย โอ้โอ้โอ้ใช่ ถึงตาฉันแล้วล่ะ มาเริ่มกันเลย โอ้ ฉันรักมันฝรั่งมากเลย กรอบมาก มากกว่านี้อีก ฉันจะกินให้หมดเลยละทั้งหมดนี้ โอ้ย โอ้ใช่ ขออีกนะ ฉันสบายดี โอ้ย ฉันต้องการหมวกนิรภัยละ ตอนนี้ฉันก็ไม่เจ็บแล้ว
Oh, come on!
โอ้ยอีกแล้วเหรอ โดนจังๆเลย พอกันทีเธอวอนเองนะ
Hey!
ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เอารถมันเลย ได้เวลาพังมันแล้ว เอาล่ะ พร้อมนะ โจมตี เก่งมากเลยซูซี่ ตีมือหน่อย
Awesome!
โอ้ไม่นะมันฝรั่งของฉันหกหมดเลย พวกเธอฉันขอเปิดคนแรกนะ ว้าว มันคือหมากฝรั่ง เจ๋งจัง ฉันดีใจมาก แถมกลิ่นหอมอร่อยด้วย เธอทำอะไรนะทอม จริงๆ แล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน ว้าว มันคือหมากฝรั่งเหมือนกัน แต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลย ฉันชอบนะ ต้องกำจัดกระดาษห่อโดยด่วน นี่เธอกำลังทำอะไรนะเคทกระดาษห่อมันไปว่อนเลย ดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้ว ฉันต้องเปิดของฉันบ้าง
Oh.
ว้าว มีหมากฝรั่งเป็นร้อยห่อเลย แล้วฉันจะเอากระดาษห่อออกยังไงนะ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่า ว้าว ฉันทำได้ ทอมขอฉันกินบ้างสิอย่าแม้แต่จะฝันเลยพอลลี่ พอลลี่ไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ไม่เป็นไร ฉันมีหมากฝรั่งของตัวเองเหมือนกัน ฉันกินเป็นคนแรกด้วย พวกเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมด อร่อยจัง ตอนนี้ฉันก็เปิดลูกโป่งได้แล้ว โอ้ โอ้ ขี้แพ้ เธอพลาดอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันต้องใช้ที่สูบลม คอยดูนะ ตอนนี้ฉันจะปล่อยลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดดี ออกมาดีมาก ฉันจะเอามันใส่กับไม้และเก็บไว้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันแต่ถ้าลูกโป่งไม่ใช่ของฉันฉันก็ต้องกำจัดมัน โทษทีนะพอลลี่ ฉันจะจำไว้เลยเคท เอานี่ไป เธอต้องได้รับกรรมในสักวัน ก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำฉันต้องกินหมากฝรั่งอีกเยอะ พอลลี่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลยเคทช้ามาก ว้าวเธอกำลังเป่าลูกโป่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาคืนบ้าง เธอทำอะไรลงไปพอลลี่ มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะ ก็แค่เอาคืนน่ะ เอาไม่นะฉันดึงคิ้วของตัวเองออกมาด้วย เราต้องเอากลับมันเข้าที่ หวังมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หยุดหัวเราะเลย ทำทำสิ่งที่ต้องทำนะ ครั้งนี้ฉันเห็นกับเธอด้วย มันต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมด ฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ ฉันเหนื่อยจนเหงื่อออกแล้วและก้าวของฉันก็ขยับไม่ได้แล้วถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วฉันทำได้ ทอมหยุดนะนี่มันใหญ่เกินไป โอ้ไม่นะมันระเบิด เหมือนเพิ่งมีระเบิดลงที่นี่เลยเป็นไงบ้างทอม ฉันขยับไม่ได้ฉันติดอยู่กับโต๊ะ ตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเริ่ม ว้าวสกิตเทิลได้ดีกว่าหมากฝรั่งอีก มาดูกันว่าฉันกับเคทได้อะไร ว้าวฉันได้ลูกกวาดเยอะเลย ของฉันได้เป็นภูเขาเลยแทบจะนับไม่ไหวเลย ส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคย พวกเธอใจร้ายมาก โอ้ช่างมันเถอะ ถ้าฉันโชคดีบ้างฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน โหในซองมีแค่ลูกกวาดเม็ดเดียวเอง โอ้ฉันต้องค่อยๆกินเพื่อจะได้ซึมซับรสชาติของมันให้ได้มากที่สุด เอาลูกกวาดหมดแล้วเซ็งจัง แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ ส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติของมันนานแสนนานแต่ฉันจะกินมันเร็วๆทำไมต้องเสียเวลาด้วยเพราะฉันมีลูกกวาดอีกตั้งเยอะ ว้าวทั้งหวานทั้งเปรี้ยวในคำเดียว ฉันชอบมันหยุดก่อนฉันมีความคิดดีๆแล้ว เชื่อฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่ๆก่อนอื่นฉันต้องแกะลูกกวาดออกมารวมกันมันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่า เสร็จแล้วไปที่ขั้นต่อไป ตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีๆแบบนี้ นี่มันน่าตื่นเต้นจังฉันเก็บมาเสร็จแล้ว ดูสิมันออกมาสวยขนาดไหน
Oh.
โอ้ฉันขออันหนึ่งนะ ว้าวทำไม่ทันสังเกตเลย งั้นฉันจะขโมยลูกกวาดมาอีก ฉันนี่เจ้าเล่ห์เนาะ ฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหน มันมีมากกว่านี้นะ พอลลี่เธอเป็นคนทำ ไม่เป็นไร ฉันรอให้เธอมาอีกเลยฉันจะวางกับดักมันไว้ตรงนี้และเอาลูกกวาดปิดไว้ เธอจะได้ไม่สังเกต ถึงเวลาปล้นอีกแล้ว เอาไม่นะ นิ้วฉัน กับดักหนูมาจากไหนกัน นิ้วฉันหักแน่ๆเลย ทอมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ เธอไม่ควรมาขโมยลูกกวาดของฉันก่อน และฉันแบ่งสีลูกกวาดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเพลิดเพลินไปกับรสชาติของแต่ละสี เขาตะกละมาก ฉันก็แค่ลูกกวาดมาแค่ไม่กี่เม็ดเอง ไม่เป็นไรทอม เดี๋ยวฉันจะให้บทเรียนเธอเอง นี่มันอะไรกันพอลลี่ พัดลมยักษ์ เธอเป่าลูกกวาดของฉันไปหมดเลย ดีนะที่ลูกกวาดของฉันยังอยู่ครบ และฉันรอไม่ไหวที่จะกินมันแล้ว เริ่มจากด้านบนดีกว่า มาดูกันว่าอะไรข้างใน อืม มันดูน่ากินขนาดไหน มีหลากหลายสีเลย ฉันอยากกินมันพร้อมๆกันเลย ซองแรกหมดแล้ว ถึงเวลาเปิดซองต่อไป แต่ถ้าฉันเทลูกกวาดลงบนโต๊ะล่ะ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะมาต่อกัน ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว ชัดเลยว่านี่ต้องใช้เวลาอีกนาน มานั่งเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า หรือเล่น Pop It หรือบางทีก็เล่นนิ้วนักสู้ พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว พุงฉันจะแตกแล้ว งั้นให้เราช่วยกินไหม อ๋อใช่ ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง เธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคท
What?
เอาจานออกมาทำไมเยอะแยะ
Oh.
เธอต้องอดทนหน่อยนะทอม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ดูสิว่าฉันจัดลูกกวาดออกมาได้สวยขนาดไหน ตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันด้วยสไปรท์ จากนั้นเธอได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของจริง มันจะมีสายรุ้งออกมาในจานของฉัน มันกำลังเริ่มแล้ว ว้าว เธอทำได้ยังไง มันเหมือนมีเวทมนต์เลย ดูเหมือนสายรุ้งจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว และสีค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงาม ว้าว ครั้งนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้าง นี่มันบ้าอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นถังเล็กขนาดนี้มาก่อน ส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าของทอม ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง ฉันรู้ว่าต้องมีวันของฉันบ้าง ป๊อปคอร์นถังเบ้อเริ่มเลย ว้าว ฉันอิจฉาเธอจังพอลลี่ ฉันแค่ต้องกินชิ้นเล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้ แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่ เธอกำลังทำอะไรทอม ฉันว่าเขาทำอะไรโง่อีกแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจอะไรเลย แม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรม ฉันจะใช้ส้อมมีด นี่คือสิ่งที่ผู้ดีทำ มันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้ แต่ฉันทำได้ ฉันว่าเธอกำลังถ่วงเวลาต่างหาก ไม่ใช่นะ ฉันก็แค่เป็นคนมีมารยาทนะ เมื่อเธออยากทำต่างหาก ฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอก ฉันจะกินป๊อปคอร์นของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยอะมาก ดูสิว่าฉันฉลาดขนาดไหน บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ อืมแต่เหมือนมันจะหมดแล้ว โอ้ยังยังไม่เหลืออีกอัน เยี่ยมไปเลยฉันจะกินมันเป็นของหวาน เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ป๊อปคอร์นของฉันหายไปไหน ทอมเธอทำอะไรนะ พวกเธอทะเลาะกันไปก่อนนะฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำฉันต้องกินภูเขาป๊อปคอร์นนี้มันทั้งหวาน
Yummy.
โอ้อร่อยมากทั้งกรอบด้วย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้ว ชาติของเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอลลี่ แต่ฉันเห็นทุกอย่างนะอย่าแม้แต่พยายามจะขโมยป๊อปคอร์นของฉัน เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เครื่องดูดฝุ่นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยป๊อปคอร์นได้ เจ๋งมันได้ผล ทอมเธออีกแล้วเหรอเอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ เป็นแผนที่อัจฉริยะมากเธอทำได้ดีมากมากินกันเถอะ อ้าปากแล้วป๊อปคอร์นแล้วเคท เธอทำอะไรลงไปนี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว นมกับโอริโอ ดูน่ากินมาก แต่มันน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นเนี่ย ว้าวฉันโชคดีอีกแล้วเยี่ยม
Okay.
เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับโชคดีพอลลี่ดูนี่ก่อนสิของฉันมันเยี่ยมไปเลย และทอมเธอก็ขี้แพ้ ระวังหน่อยเธอเกือบทำคุกกี้ของฉันหล่นแน่ นั่นก็ดีสิ เชื่อฉันเถอะคุกกี้อะไรเล็กๆทำให้ฉันมีความสุขได้
Yummy.
อืมคุกกี้กรอบมาก แล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆโอ้ไม่นะฉันทำคุกกี้ตกลงไปในแก้ว ฉันต้องเอามันออกมาก่อนที่มันจะเปื่อย แต่มือฉันมันเข้าไปไม่ได้ โอ้รู้แล้วฉันก็แค่ดื่มนมให้หมดแต่คุกกี้ที่เหลือก็จะอยู่ที่ก้นแก้ว โอ้ฉันว่าฉันกลืนมันลงไปแล้วตอนนี้ก็ตาฉัน หวังว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะ ว้าวนี่อร่อยมาก ฉันชอบมันแถมยังมีครีมเยอะด้วยและคุกกี้ก็กรอบมากด้วย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัส โอ้คุกกี้ของฉันตกลงไปในแก้วแล้ว มาดูกันว่าเธอจะออกมายังไงพอลลี่ ถ้าฉันจะไม่ทำล่ะ ขอบคุณคุกกี้ตอนนี้น้ำของฉันเปลี่ยนสีด้วยมันดีมากเลยใช่ไหม ฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีกแล้วก็ทำให้มันเข้ากันแบบนี้เลย จากนั้นฉันได้ช็อกโกแลตมิลค์เชคแสนอร่อย เกือบเสร็จแล้วที่เหลือก็แค่เขย่า ว้าวเธอทำอะไรอร่อยๆจริงๆเหรอ เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้ ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลย มันดูน่ากินมาก เราที่จะลองไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าพอลลี่จะพูดถูกแผนของเธอมันได้ผล ฉันบอกเธอแล้ว ตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไปอืมอร่อย นมช็อกโกแลตกับคุกกี้ ฉันไม่อยากดื่มมันด้วยหลอดอะฉันอยากกระดกมันให้หมดเลย ว้าวดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ แต่ไม่ต้องห่วงเธอไม่ต้องรอนานหรอกฉันจัดการมันอย่างรวดเร็ว ห้ามจับนะ ฉันมีแผนของตัวเอง คุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนม ว้าวนมสาดเยอะมาก ฉันไม่คิดมาก่อนเลย แต่คุกกี้ทั้งหมดก็อยู่ในแก้วแล้ว เยี่ยม อย่าเพิ่งดีใจเลยเกินไปเคท เราไม่ปล่อยให้เธอสนุกคนเดียวหรอก กินให้อร่อยนะ เธอทำอะไรลงไป ฉันเปียกไปทั้งตัวด้วยนมและคุกกี้